สวนเกษตรตามประสารายงานตัวสวัสดีครับผม 4 เมษายน 63 ครับ เช้านี้ปลูกอะไรครับ มะค่าโมง แล้วก็ใช้วัชพืชที่มีข้างๆนะครับ เอามาคลุมหน้าดินไว้ ปลูกสลับกันไปครับ ต้นนี้อะไรเอ่ย ยางนาครับพี่น้องครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วสลับมาตรงนี้เป็นอะไรล่ะ ดูอีกสักต้นแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น มะฮอกกานีครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง ผมก็จะปลูกสลับกันไปแบบนี้นะครับ แต่ละต้นก็สลับกันไป อันนี้เป็นป่ากระถินนรงค์นะครับ นี่ก็จะเป็นกระถินนรงค์ครับ ปลูกยังไม่ถึงปีนะครับ ประมาณนี้ครับผม เช้านี้เกษตรตามประสา ทักทายกันประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันครับผม สวัสดีครับ